เจ็บนี่ล่ะข้างซ้ายกับหัวเข่าเจ็บแขนขวาอีกด้วยนี่ แต่ก่อนยกบ่ได้คู่มือนี่นั่นนี่บ่ยกหาก็ยกได้4-5 มือมานี่เด้แต่ก่อนยกบ่ได้เลย
คือค่ะ
เป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
แขนนี่
ค่ะ
มันนอนการนั้นเหตุเวียกนักแล้วก็ย่างบ่เซา ก็เลยเกิดบ่ได้รักษาอันใดแล้วมีแต่ลูกหลานละเหยียบให้ กินยาแก้ปวดพาราธรรมดามันก็บรรเทาเนาะยาพาราก็ได้
ค่ะ
ไปหาหมอก็คือเก่าแล้วเพิ่นก็ว่าเอายาพาราไม่กินมาก็กินอยู่เฮือนนี่แล้วได้กินแล้วยาเขาอันนี้แล้วการกินนี่เนี่ย
ค่ะ
นี่กินแล้วหากินได้เท่านี้ได้นี่เป็นไม่ไหมอยู่ นี่หากินได้สองแผงนี่แผงที่สามใกล้สิเบิดแล้ว ลูกสาวบอกว่าให้กินที่ละ1 เม็ดสันห่วยพ่อใหญ่อยากเศร้าไว้เนาะฟาดที่ละ2 เม็ดไปแล้วเศร้าปวดแล้วนี่สบายเลยนี่
ยกขาได้เลยนะคะเนี่ย
ยกแตะกอนว่าที่ยกได้ย่างได้สักแม่กันเท่าเนาะ
โอ้โห
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้นปวดเข่าปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แล้วมันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตก แต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย มากเลย อยู่กับอาการปวดต่างๆ เหล่านี้นานไหมครับ
2 ปี ก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่อง คือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
เดินเบามันไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะ
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ใช่
ยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะ มันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ปวดเข่า
ปวดเข่า
ปวดเข่า มันจะปวดตึงไปหมด ปวดจากเอวลงถึงเท้าหัวเท้าเลยมันจะเจ็บ มันตึง มันตึง มันเดินไม่ได้ มันงอไม่ได้
ค่ะ
ถึงแล้วมันเอวจากเอวลง
อ๋อจากเอวลงไปถึงเข่า
ปวดเข่า ปวดเข่า ปวดตึงอะปวดเหมือนมันล็อกแต่มันตึง เส้นมันตึงเลย มันล็อกอะปวดมาก ปวดสั่นทั้งตัว ปวดมากมันจะล็อกเลย ยกขาไม่ขึ้นนั่งก่อน
คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้มันล็อกเลยโอ้ยทรมานมาก อยากตัดทิ้งเลยบางที อยาก <laughs> เพื่อนก็เก็บมันไปไม่ได้
โอ้ มันปวดมาก
ปวดมากค่ะ
หลังจากที่ทานแล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
มันก็มีเบามันเบาขึ้นมันก็งอได้เดิน
เบาเข่า
ค่ะ เบา เมื่อก่อนมันจะตึงอยู่อย่างนี้เลย
โอ้โหตึงตึงนี่คือมันบวมแล้วมันเดินเดินไม่ได้
ใช่ค่ะพอหมด5 ซองมันก็รู้สึกว่ามันเบามันงอได้
อ๋อหมด5 ซองนี่คือดีขึ้นเลย
ดีค่ะ
มันไม่ปวดเลยใช่ไหมคะ
บอกว่ากระดูกทับเส้น
อ๋อ ก็คือคุณหมอบอกเลยว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นที่มันมีอาการปวด
ใช่
แล้วรักษายังไงคะตอนนั้น
ก็ไปฉีดยาแล้วก็กินยาหมอให้ตามสั่ง
อ๋อแล้วอ๋อก็คือไปฉีดยาอ๋อแล้วมันดีขึ้นไหมคะ
แล้วก็ไม่ดีแล้วก็ลงพอหายตัวนี้แล้วก็มาลงที่เท้านะ
อ๋อก็คือหลังเนี่ยก็เริ่มเบาลงแต่ว่ามันเริ่มลงมาปวดที่เท้า
ที่หัว
เข่าตอนนี้คือปวดหนักที่หัวเข่า
ครับที่แรกก็ปวดหลังนะปวดหลังก็ทีหลัง หายก็
ปวดหลังนี่ประมาณช่วงเอวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลงที่เอวแล้วก็มาลงที่ขา
ขา
พอเอวหายก็มาที่ขา
ขาที่ขาที่เข่าใช่ไหมคะ
ที่หัวเข่าครับปวดมากปวดแบบจี๊ดจี๊ดเลยนะแบบปวดร้อนเลย
ปวดจี๊ดเลยนะคะ
เปิดโทรศัพท์
อ๋อเปิดโทรศัพท์
ก็เห็นตัวยาตัวนี้เลย
ตัวดีบูนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้
นี่นะคะค่ะค่ะ แล้วทานไปกี่กล่องคะ
กล่องหนึ่งดีมาก
หนึ่งกล่องนะคะ ดีมากอาการปวดมันลดลงไหมคะ
ลดลงเลย
คุณตา
ตามั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าประกันได้ ตอนนี้ได้ขอโทษทีครับแต่ก่อนยังตั้งอยู่
ตอนนี้งอได้นะคะ งอได้เนาะแต่ก่อนนี้คือขานี่ต้องเหยียดตลอดเวลา
เหยียดตลอด
ตอน
ทานข้าวก็ต้อง
อ๋อ
มันก็ปวดรู้ปวดแห้งปวดนะยกแขนมาได้ยามนอนที่
ย่าเห็นอะไรยามนอนนอนทับมันปวดไหมคะ
นอนทับมันปวดตรงนอนเหยียด
โอ้ตรงยก
มันขาดมันลอย
มันลอย
ข้างข้างข้างจับไอ้หยังไอ้สีก็มันจะหลุดออก
จับมัน
บ่มีแห้งบ่มีแห้งจับตอนกระปวดอยู่ค่ะ แต่ก่อนปวดโจนพักก็ได้นี่เขาคนเอากินแล้วมันก็หายอันเจ็บ เจ็บเอวมาเอวมาหาของน้อยก็หายก็หายมาเลยเท่าทุกมือปวดมันสิ
วันนี้ย่ากินอันที่อันปอกส่งมาให้ย่ายกับส่งกินแล้วย่ายกับไข้แม่เลยบอกค่ะ
ใช่เลย
หาย
ช่องเดียวมัน
กินช่องเดียว
มันคลายออกเลยมันบ่ปวดมันบ่ปวดไหมนอนยามกลางคืนมันก็บ่ปวดยังว่าแต่ยาก็ดี
ทรมานอาจจะโอ้ยทรมาน กระดูกทับเส้นแต่มันปวดว่า
ปวดจากไหนลงมาเจ้าค่ะ
มันปวดจาก
คอ
คอสมองนี่ลงไปไอ้
ค่ะแล้วก็ปวดไหล่
แล้วปวดไหล่ปวดข้าง
ปวดตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงสะโพกเลย
เอวถึงสะโพก แล้วตอนเดินก็เดิน หาว่าไม่ก้มก็เดินไปไม่รอดก้มตลอดหาเดินตรงเดินไม่ได้แต่ก่อนมันจะพลิก ขยับไม่ได้ตรงคอหาว่ามันลั่นกรึบมันเข้าล็อก มันเข้าล็อกคืน นี่ไม่ พลิกได้ถ้าว่าไม่เข้าล็อก
บุญไปแล้วก็พลิกได้
พลิกได้ไอ้ปวดเข่านี่มันก็ค่อยหายมั่งแล้ว
พอทานดีบุญไปแล้วก็คือว่าอาการปวดเข่า
อาการปวดเข่าคือเบาๆลงเดี๋ยวคืนนี้สองคืนไม่เท่าไหร่พอเหยียดขา
ก็หลวงตาฉันไปแค่สองซอง
แค่สองซอง
ที่ปวดไหล่ตอนแรกปวดแขนยกไม่ขึ้นเลย แต่ยื่นยกเงี้ยยกไม่ได้ ยื่นแขนออกไปเลยยกขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ตรงหัวไหล่เนี่ยสองข้างเลยทีนี้
เจ็บเขาจะนอนไม่หลับเลยไหลนางทั้งคืน
ตอนแรกเจ็บนอนไม่หลับ
เลย
โอ้ยทรมาน
ทรมานมากค่ะ
พลิกไปนอนพลิกไปพลิกมา
พลิกมานอนไม่หลับจ้าทั้งคืนจ้าที่ปวดมากๆก็3 วันแล้วครับ4 วันนี้เนี่ย
เมื่อกี้กินเข้าไปแค่ซองหนึ่งรู้สึกว่ามันจะคลายมันแล้วก็มันจะคลายปวดลง
มันไม่ค่อยปวดเหมือนแต่ก่อนเลยนี่จ้ะ
แต่มันบอกค่อยปวดตอนนี้น่าเอายาเนี่ยกินปวดมันมาปวดแรงกว่านี้
ปวดซึม
แล้วทีนี้รู้กินพอกินไปแล้วนั่งอยู่สักพักหนึ่งมันรู้สึกว่ามันค่อยคลายลงไงความปวดความเจ็บความปวดมันก็ลดลง
เมื่อกี้คุณตากินไปไม่ถึง10 นาทีไม่ถึงประมาณ
นาทีได้ไหมคะคุณตา
ได้
ประมาณนั้นแหละ
จ้ะ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ เมื่อกี้คุณตาแบบปวดมากเลยตอนหนูมา
จ้ะ
ปวด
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 แต่พอได้ทานลงแล้วมันเหมือนกับคลายๆ มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนจ้ะ
อาการปวดมันจะทุเลาลงทีละน้อย
คลายปวดลง ลดลง
ลดลง
จ้ะ มันไม่หนักเหมือนแต่ก่อนนะ
เมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันปวดนะ ปวด แล้วทีนี้พอเรากินไปแค่อาการปวดมันก็ค่อยลดลง น่าทุเลา
จะทุเลาลง
ทุเลาแล้วเส้นก็คลาย
เส้นก็คลาย
อาการก็มันอาการปวดมันก็ลดลงบ้าง
มันทุเลา
ทุเลาบ้างจ้ะ
สำหรับผู้ที่มีอาการรุนแรงนะคะ ปวดเรื้อรังมานานนะคะ แล้วก็ปวดทรมานนะคะ ป๊อกจะแนะนำเป็นดีบูนชนิดผงชงดื่มสูตรเข้มข้นเห็นผลไวเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอาอยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ทานต่อเนื่องเลย 3 กล่องนะคะ กินต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟูนะคะ หลังจากที่ท่านกิน 3 กล่องแล้วนะคะ อาการที่เจ็บปวดมันดีขึ้นนะคะ ประมาณ 80-90% นะคะ หายเจ็บปวดแล้วนะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยประเมินอาการแล้วแต่อาการว่าท่านจะทานต่อหรือท่านจะหยุดยังไง เราก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็ปรึกษากันส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่มีอาการนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาป๊อกส่วนตัวได้เลยนะคะ ป๊อกก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาและวิธีการทานอย่างเห็นผลที่สุด ป๊อกจะคอยดูแลทุกขั้นตอนในระหว่างที่ท่านทานเลยนะคะ โทรมาหาป๊อกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ป๊อกยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยค่ะ